สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยสภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ปี สองพันสิบ ครับ กับ Nissan Tiida ห้า ประตูนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆนะครับ เอกสารครบสีสวยเต็มครับ สีเทาดำนะครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เช็คระบบเก็บงานมาอย่างดีนะครับใครสนใจนะครับ สภาพนี้ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับ สวยสภาพงามสุดๆนะครับ มาชมได้นะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ราคาสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก สองใบ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ใช้งานได้ครบเลยครับ คันนี้สภาพงามมากๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง รถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ Nissan Tiida ห้า ประตู เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยสภาพนี้เอาไปใช้งานกันได้สบายใจแน่นอนนะครับ คัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อย โดยรวมนะครับ Tiida กว้างขวางนั่งสบายและก็ดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะครับ หาข้อมูลได้ครับตามกลุ่มของ Tiida นะครับ แฟนเพจ YouTube มีหมดครับ คันนี้เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ภายในสภาพงามมากๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาแสนนะครับ ก็ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ แสนเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ภายในงามภายนอกงามไม่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก สองใบ กระจกซ้ายฝาขวาครับ ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานนะครับ ก็ปรับไฟฟ้าด้วยครับ นี่ครับ งามมากๆนะครับ จัดไปครับโดยบางทีก็ถือว่าสวยแล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ตัวนี้อะไหล่เยอะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถสวยเก็บงานมาอย่างดีนะครับ ใครมาลองขับก็ได้ขับกลับแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และยิ่งถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนี่เลยครับ ครบจบแน่นอนสำหรับคันนี้ดูให้ครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับสวยครบจบแน่นอนเป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพแบบนี้มาชมได้มาเช็คได้นะครับ ติดต่อไปเลยครับ ขอไลน์ไปเลยครับ หรือก็โทรไปก็ได้ครับ ขอรูปขอคลิปขอภาพได้หมดครับ ขอวิดีโอคอลก็ได้ครับ นี่เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ไม่ได้หาง่ายๆ สภาพแบบนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ มีเบากว่านี้ราคา ต่ำกว่านี้ก็มีครับ แต่สภาพไม่ใช่นี้แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจรถมือสองนะครับ อาจจะสวยระดับนี้ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ ถ้าเป็นสีเทาดำไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็จะเจอสีขาวสีบอลสีเทาดำนี่จะมีน้อยครับ ใครที่ชอบความสวยความงามของ Tiida นะครับ ก็ลองชมดูได้ลองเช็คดูก็ได้ครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีการโอนครับ รับประกันการโอน จัดไปครับ คันนี้สวยจริง